หุ้นกลุ่มนอนแบงก์โดยเฉพาะกลุ่มสินเชื่อจำนำทะเบียนรถ กลับมาร้อนแรงอีกครั้งหนึ่ง เมื่อวันพุธที่ 10 พฤษภาคมที่ผ่านมานี่กลายเป็นหุ้นที่ โดดเด่นนำตลาด ราคาวิ่งขึ้นมาแรงยกแผงนะครับ แล้วเขาบอกว่าแหมหุ้นกลุ่มนี้ แนวโน้มผลประกอบการ กำลังกลับมาแต่ราคาหุ้นนี่ บางตัวนะครับ กำลังจะสร้างจุดสูงสุดใหม่ในรอบปีอย่างเช่นสวัสดิ์นะครับ หุ้นในกลุ่มนอนแบงก์ โดยเฉพาะกลุ่มสินเชื่อจำนำทะเบียนรถขนาดใหญ่ก็มี3ตัวหลักๆนะครับ มีหุ้นบริษัทเมืองไทยแคปิตอลจำกัดมหาชนหรือ MTC หุ้นบริษัทศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนหรือสวัสดิ์และหุ้นบริษัทเงินติดล้อจำกัดมหาชนหรือติดล้ออย่าง หุ้น สวัสดิ์นะครับเคยลงไปต่ำสุดที่38 บาท ติดล้อ ลงไปต่ำสุดที่ 20 บาท 44 สตางค์ แล้วก็เมืองไทยนะครับลงไปต่ำสุดที่ 30 บาท 75 ตอนนี้สวัสดิ์เนี่ยกลับขึ้นมาแล้ว 60 บาท 75 ราคาสูงสุด 61 นะครับในรอบ 12 เดือนกำลังจะสร้างจุดสูงสุดใหม่และถือว่าเป็น หุ้น สินเชื่อจำนำทะเบียนรถที่ราคาหุ้นเนี่ย ปรับตัวมาแรงที่สุดในกลุ่มใน3ตัวนี้นะครับ มีการคาดหมายว่าผลประกอบการแนวโน้มจะดีขึ้นแต่ว่าไตรมาสแรกที่ออกมาไม่ได้ดีนะครับ อย่างตัวแคปิตอลเนี่ยปีที่แล้ว กำไรสุทธินะครับ 1,300 ล้าน ไตรมาสแรกปีนี้กำไรเพียง 1,000 ล้านนิดหน่อย ขณะที่ ตัวติดล้อ กำไรสุทธิปีนี้ไตรมาสแรก955 ล้านบาทเพิ่มขึ้นนิดหน่อยจากระยะเดียวกันไปก่อนที่กำไร940 ล้านส่วนศรีสวัสดิ์ยังไม่ได้ประกาศนะครับ ดังนั้นเนี่ย ดูจากไตรมาสแรกแล้ว มันไม่ใช่ประเด็นไม่ใช่ปัจจัยที่จะไปขับเคลื่อนให้หุ้นกลุ่มนี้เลย หุ้นกลุ่มสินเชื่อจำนำทะเบียนรถ ตั้งแต่เกิดโควิด ลงมาเรื่อยนะครับ แล้วเจอซ้ำเติมด้วยการควบคุมเพดาน การปล่อยสินเชื่อ และการแข่งขันที่รุนแรงขึ้นเพราะว่าแบงก์หลายแบงก์โดดเข้ามาแข่งด้วย ไม่ปล่อยเค้กก้อนนี้เข้ามาขอส่วนแบ่งด้วยการแข่งขันก็สูงขึ้นราคาหุ้นเลยลงมา ต่อเนื่อง เพิ่งจะช่วงระยะนี้นะครับค่อยๆกระเตื้องขึ้นกระเตื้องขึ้นปรับตัวขึ้น จนเนี่ย สวัสดิ์กำลังจะสร้างจุดสูงสุดใหม่ แต่ว่า ไปดูปัจจัยพื้นฐานแล้วผลประกอบการไตรมาสแรก ไม่ได้สนับสนุนเลยนะครับต้องรอดูสวัสดิ์อีกตัวหนึ่งว่าผลประกอบการไตรมาสแรกจะเป็นยังไงแต่2ตัวแรกเนี่ยต้องถือว่าไม่โดดเด่น และเมืองไทยชะลอตัวด้วยซ้ำไปแต่ราคาหุ้นกลับวิ่งสวนทางขึ้นมา จึงอยากจะเตือนนักเก็งกำไรนะครับ ไม่ใช่แฟชั่น ตอนนี้ลงทุนต้องระมัดระวังเพราะว่าภาวะตลาดโดยรวมไม่ดี จะตามแห่เก็งกำไรต้องระวังความเสี่ยงนะครับ เพราะยังไม่เห็นข่าวดีอย่างเป็นชิ้นเป็นอัน ที่จะผลักดันให้ ราคาหุ้นกลุ่มนี้กลับมาเป็นขาขึ้นเต็มตัวแต่นี่ก็ขึ้นมาตลอดนะครับค่อยๆขึ้นและราคานี้ เป็นราคาเริ่มสูงแล้ว เพดานบนอาจจะแคบลงความเสี่ยงอาจจะมากขึ้น จะเก็งกำไร หุ้นนอนแบงก์ หุ้นสินเชื่อจำนำทะเบียนรถ ระวังครับ พลาด เจ็บเนื้อเจ็บตัวได้